สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จากพี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางของฮานอยสูตรหนึ่งมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนจะไปชมเราก็จะมาสรุปของวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อนจ้า วันที่ ยี่สิบสอง มาดูผลกันนะคะ พิเศษบนออก ศูนย์ศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์ศูนย์ น้องหวึ่งก็หลุดนะคะ พี่น้อง อ่า ส่วนล่างออก แปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดแปด น้องหวึงก็ไม่มีค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเข้าเด่นที่เจ็ดเนาะ ตารางกำลังวันก็มีเจ็ดนะคะ แต่ว่าเจาะไม่เข้าค่ะ ปกติออกสองห้านะคะ สองห้าน้องหวึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า ปกติล่าง ห้าเก้านะคะ ห้าเก้าน้องหวึงก็หลุดจ้า อ่า ตารางกำลังวันก็เข้าเฉพาะเก้าเนาะ ส่วน วี ไอ พี แปดสอง แปดสอง ก็ไม่มีจ้ะพี่น้องจ๋า อ่า วี ไอ พี ล่าง วี ไอ พี ล่างก็เข้านะคะ เจ็ดศูนย์ ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ฮานอยสูตรหนึ่งก็เข้าเฉพาะ อ่า วี ไอ พี ล่าง เจ็ดศูนย์ ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็เข้าคู่เดียวนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรหนึ่ง อ่า ฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ อ่า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ อ่า เด่นที่หนึ่งกับสามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วิ่งรูดด้วยนะคะ อ่า หนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะ อ่า สามก็จะมีสามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามเก้าจ้า พี่น้องจ๋า อ่ะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ อ่า เผื่อชอบตรงกันเนาะพี่น้องจ๋า หนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งห้า สามสอง สามเก้าจ้ะพี่น้องจ๋า ตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ ส่วนตารางกำลังวันนะคะ ตารางกำลังวันน้องหวึงก็จะมีสี่ มีเจ็ด หนึ่ง สองนะคะ อ่า ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ